โอ้ขีบมาขีบมา
ปลาถ่านแกงดักนะ
ขอบคุณค่ะ เอา
สวัสดีค่ะพี่น้อง
เหาะเหาะ
ถ่ายทำไม
แล้วหรือยังยายของเจ้านะ
อืม
ชุดสุดท้ายแล้ว
คือออกเลยแล้ว
สบายดีปะลุงสบายดีปะลุง
ย่างเด้อตีนใครสิเอาหมึกก็เอาเห็ดให้มันแล้วแต่อยาก
เอามือ
เอาสิเอามือ
เอาสีออกจากบริเวณกักเลยได้ในห้องหาสีสุก
มาอยู่บ่อนฮ้อนๆนี่หนูสิออกไปย่างอยู่นอกพู้นแหละหนูนะ
แล้วแต่โตเลย
สิออกไปย่างตีนไก่อยู่นอก
เออเออ
เอาเด็กขี่มาไหม
เอาแล้วมันจะอึดนะเลยขีบหนูคือปฏิบัติยากตัวนี้ก็
มันเบิดแล้วนะสา
เหล็กคีบสามสี่อันผู้ใด
เอออ้วน
นี่อันนึงนี่
คือเอา
นั่งก่อน
ล่างนี่ ล่างนี่
หยิบลงไป
ยังยังกำลัง
ให้มันหมายได้สิเด้
ชุบแล้วนี่นะชุบแล้ว
ออกมาแม่
เอาโน่
หมูนี่ยังบ่ได้มาร์กเด้หมูนี่
เดี๋ยวนะ
ใส่หยังแหน่ยายมาร์กนี่
ใส่น้ำมันหอยใส่รสดี
อืม
ใส่ไข่
หามันมักเยอะ
อืม
โอ้ยเนี่ยเอื่อยให้มา
เฮ็ดเป็ด
รอยายติงแล้วหนูก็สิออกไปย่างอีนอกพี่น้องเพราะว่าอยู่นี่มันร้อน
อี กูทิ้งงับแนวนี้เอาซะ
ห่วย ปีนลงนะห่วยอ้วน
นั่งเผายัง
สบายดีปะลุง
บอก
ยังปลากุ้ง
เอามาเสียบ
อ่ามาถือจานกุ้งนะอ้วน
เอาหมึกมาเสียบอีกค่ะ มันบริฟอเลยค่ะนะ
มื้อนี้เรามีการกินอีกแล้วนะคะ
เออ
กินเลี้ยงไงผู้เนาะเลี้ยงพวกเมียโซน
เรียกฉลองสมรสค่ะ ฉลองสมรสค่ะฉลองสมรส
มันไม่เห็นบ่เนี่ยเอื้อยสมดู
ฉลองผัวเมียสองมา
สมสีบ่จ้า
อุ้ยยายเฮ็ดยังบ่ได้ปาดซ้ำ
อ่าอ่าบอกว่าปาดล่างปาดล่าง
เราเห็นแต่หึงแล้วนะ
โอ้ล้างก่อน
เราหักบ่ท่วงคือ
ล้างซะก่อนพี่น้องปาดบ่นี่บ่วะปาดสี่ธงก่อนเนาะ
กินเลย
เอาพอกินเบิดเนี่ยเอ้ย
ไปกินตรงมันชุกไป
สวัสดีค่ะพี่น้อง
พี่พี่พี่มาเอากระป๋องพี่ไป
เสียบ นะไม่เหยียบไม่เหยียบก็จะใช้
ไปดิ เก็บมาเมียเลยพวกมึงอย่าเก็บ ไปที่ประมาณมึงแล้ว
นี่เนี่ย
บ่เล่นเนาะ
เอา
มึก
มาไปไปไปกินภูไป เดี๋ยวเดี๋ยวพอ
เล็กมันแหลมนะเนาะ
ไปเอารถไปภูไปเล่นไปเล่นภูไป ไป
เป็นน้ำเตาเลยนี่
เอาบ่อยากได้
อ่ะ น่ะไม่
มาบัดนี้มาไป มาพี่
เสียบมือก่อนพี่น้องฮาสิย่าง
ไปลงไปเลย
สิบ่ได้ลวกคือแต่เก่าเนาะพี่น้องเนาะ ไม่เป็นไร
มันกะสิแซ่บ
มันก็สิแซ่บต่างกันเนาะ
มันสีหอม
เพราะว่าเมื่อคืนนี้เราก็ไปปิกนิกก็กินอันนี้แหละ
ย่างปลาหมึกบ่
ย่างมื อย่างอันนี้แหละ
เออนั่งกินในนี่แหละ มันถึงได้ยินนะอย่าจะเอาลงตามไลน์
อืม มันก็คือเตาตัวนั้น เตาตัวนั้นผมมีหู
มีบานปางมาซื้อกิน เออหมูปุ๊บหมูบ่ทันได้มากตัวยาย
ชั่วโมงละ
มา เป็นมากหน่อยหนึ่ง ใส่ไข่จากสี่ให้หน่วย มากก่อนจ้ะ น้ำจิ้มก็บ่ทันได้เฮ็ดอามินมาจะเฮ็ดบ่
พยายามได้ก็จะมา
อีกยามใด
โอ้เตรียมตัวหมูอีกไปเอาหมูอีก
หมูอยู่ไส
เออเป็นน้ำเต่ามันเลยเนาะ ที่เทถ่านมันเลยกันตัวละเรื่องเลย เรื่องดำปื้ออีกเลย ไวไวนะ
วันนี้ก็มีการกินอีกแล้วพี่น้องเอ๋ย
ลูกลูกลูก เห็นแล้วเหรอ กินไปเลย ฮะ กินไปเลย แต่ขึ้นมานั่งตรงนี้เอา โอ้ย โอ้ยอันนี้มือกินหมึกนะ อันนี้มือกินหมึกนะ ได้ละนะลูกมีแต่
สบายดีพี่น้อง
ยายก็บ่ใส่หมักพริกแค่ยาย โอ้ยภาษามาเลยก็ได้
เนี่ย
จะข้าวแขลงแขลง
ป่าลงลงไป
ซีมึงซะก่อนอันนี้ชุดก่อนซีมึงจ้างกันจังกู ลงไป
ลงไป
ไปไป
ชวนประคำเลยแล้วไปเอา
ประเด็นบางนะลูกประเด็นบางนะก็ได้
ไป บ่ให้มันเป็นทานเป็นหยัง
แม่ซ้อนกับเมื่อเอางัวพี่น้องเอ้ย
อืม เต้าบกเงื่องตัวนั้นน่ะ
ใส่แม่มาย่าง
เป็นน้ำเต้า
อยากจำได้ว่าเพิ่นสิลงมา
มันเนี่ยมัน
เอาเนี่ยเอา
สองสี่หกแปดสิบสิบสอง
ก้อนของตัวนี้เอาลูก นี่
มันขายกับไม้ละสิบบาทสิบบาทสิบบาท
ไม่ได้แล้วสิผาผม
เออในตลาดขายไม้ละสิบห้าพันบ่ได้
เอาดีๆ
อืม
ยาย สิบห้าพันเลย
ไม่ที่บาทไม่ได้เลย
สิบห้าพันกะสี่สามตอนหนึ่งสิบพันน่ะ สามตอนหนึ่งกะ
แม่คือปลาหมึกนะมาย่างแล้วไปขาย
เก็บเพื่อน เปิดในช่วงเดือนเขาก็เก็บ อืมมาลูก
เอ็ดน้ำจิ้มแจ่วขิงบ่ ปลาหมึกมันต้องน้ำจิ้มแจ่วขิงนะปลาหมึก น้ำจิ้มขิง
โอ้ยอย่าจับลูกอย่าจับอย่าจับ มันบ่ทันสุกอย่าจับลูกมันเข้า
โอ้ยก่อนเลยเนาะ
และ แล้ว
ไปล้างมือก่อนปะ
ล้างมือไปลูกไป ต้องมือนะกุ้งไม่กินในหิ้วกุ้งนี่
มาไปเอากุ้งแล้วเอามาให้แม่ปะ
หิ้วกุ้งนี่เปลี่ยนนะส่งนี่ มันยืนมันยืน
เออปิดประตูไว้
มันจะเอาส่งโอ้ย
โอ้ยดินั้น
โอ้ยเสพกุ้งอยู่เสพมึกอยู่จ้า
จิบจุนแม่จิบบาหมด
มึก
บาจุน
มึก
หมึกลูกมันเป็นกุ้ง กุ้งกุ้งไปน้ำเพาะผมไป
ไป
เอาน้ำเพาะไป
จักผู้ใดหั่นบ่คือมาตอนน้อยแต่บ่
มา
อะไร
บ่มีหยังลูกหละเอ้ย
มาพี่
อะไร
ไปเอาจุนไปเอาจุนให้แม่ตินไปไปเอาจุนให้แม่ตินไป
มามามา
หิวจุ่งเจ๊
เร็วๆไปเอาจุนให้แม่ตินไป
เร็ว
พี่น้องเอ้ยจอมแสบประจำร้านพี่น้องเอ้ย
อืม
เอาให้มันดาด
จอมแสบจอมดราม่านะคะ
ให้ไพ่ดาดมันมันจะได้รู้สึก
จอมแสบจอมดราม่าจอมอยู่นี่ค่ะ
ขัดก็ ไม่ลา
โอ้ มันสิบ่ได้กินดอกแม่ จริงน่ะ ลูกชายใส่บ่ได้นี่คือสิบ่ได้กินแน่นี่
เฮ้
มาเด้อครับเก็บรถเขาเด้อนี่เด้อ
หาเก็บที่โน่นเขาไหมลูก
เด้อ
เก็บผมเก็บยังเขาไว้ไหม นี่ไว้คนเก่ง คนเก่งแม่ดา
ใช่อีกดู
น้อยน้อยน้อย ยับเข้าไปในพีโบสิเลียวเห็นนี่
อะไร
อืมเด็ดนะนะลูกเด็ดนะลูกแขออกมาเด้อ มาเจ๊ อาบน้ำเด้อ
นั่น
มันหัก
ไม่น้อยไม่ง่ายพี่น้องเอ้ยเหยียบก็ได้เหยียบหมด
มันเปลี่ยนก็ได้เยอะอ่ะสีอย่างปลาหมึกยังยางกินก่อน
โอ้ยากโดดยายโอ้ย
บ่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  นั่นสิ
มันนะสุก
หามันละอะไรนะ มันมาแล้วอย่าง
แต่เก่านู้นสิเป็นคนอาบน้ำก่อนหมู่
ไปโลดกินแล้วจะไปอาบเธอเดียวโลดจบ
นั่นนั่นนั่น
เดี๋ยวเราก็กินโลดนี่ ทำมืดเปิดหูตายังจะกิน
ไปมักกุมือมือไปมักมือ
แม่นู่น
ใส่ไข่จักสองหน่วยเนาะ ยังบ่แล้วสิไปหมักหมูกันหน่อยหนึ่ง ย่าดอกไม้
เกี่ยวมันเบิดแล้ว
มุน
ไอเมียนต้นลงนะบ่
อะไรไหน
เย็นต้นบ่
มันอยู่ไหน
ในต้นลงนะลงกระทะเนี่ย ต้องเหลือง
เดี๋ยวนี้ก่อนจะให้
ไก่เต้าแล้วหน่อยเอ้ย
เต้า
ไอ้คนบ่ดอก
ไตเต่า
มัน
นี่ไปก่อน
บโลโบ
บ่ได้บ่
เต่า
ร้องเพลงอีกค่ะ
พอสิเฮ็ดมาไหม
มามามา
ไปเล่นตัวน่ะไปเล่น
ตัวเดียวบอนี่
เดี๋ยวไปถูทางกระเพาะไปไป
ตัวเดียวบอ
กินไปเล็กไปเล็ก
ตัวนี้เด้ตัวเดียวบอตัวนี้
ยังค่ะ
มันก็
ไปศึกษากับแม่ไปไป
ครับ ไปทางกระเพาะได้เรื่องปีกเอง
ดับแมว
โอ้ เห็นไงเขาแล้ว เอามาดูแล้ว โง่มาของเขา
เจ้าเฮ็ดหยังเหรอ
อย่าเล่น
เฒ่าจะเฮ็ดหยัง
อย่าเล่น
บ่ เฒ่าจะเฮ็ดหยัง
เด็บแมว
ไม่เอามันใส่มือ
ย่างกินย่างย่างกินไก่
โอ้ไปตัวที่ นางก็ได้มาหาอะไรนี่
อืม อืมอืมอืม
มากินสิโอ อย่าไปตามกล้องเอ้ย
อย่าอย่าอย่า
น้อย ตีลังกาเลยฮะนะ
อย่าเด้อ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 
โอ้ เรื่องไปจะกินแล้ว
อะไรแม่
ตีนไก่ค่ะ
เออเดี๋ยวนกิน โอเค
อย่าไปเห็ดเด้อ
อย่าเฮ็ดเด้ออย่าเฮ็ดเด้อมันบ่ของแม่เด้อ
มี เออก็
มันจะเห็ดมันก่อน
ไม่ละ
เดี๋ยวว่ามันบ่หุบ่ ขอบคุณ เอียง เออย่างเลยเด้อล่างก่อนเด้อ
เพื่อสิสุกพี่น้องเอ้ย
เจ็ดโมง
ใช้เวลาไปเฮิงสุก
เจ็ดโมง
เอาไปต้มมาโลดมันสุกไว หลา
ต้มแล้วก็มาปิ้งหน่อยหนึ่งบ่
บ่แล้วต้มจนมันสุกแล้วโอ้ย
บ่
เข้าห้องปะ เข้าบ่ เข้าอยู่ห้อง ลาไป เคยกินเจ้าบ้าง
หึ
กล่องเลย
มันต่ำบ่
อ่า
ยัง
กำลังมาทวน
ซิมด้วย
ๆยุกแล้ว
สุกแล้ว ดึงหือ
ของไว้ก่อนมันก็ฮ้อนไป
บอกว่ามันจางก็สิได้ตื่ม
เออกับมัน
โอ้มันบ่ฮ้อนดอก มันเตะปากโลด
มาตัด
น้อยน้อยอย่าไป หำ เตะดี นี่อะไร ฮะ
โอที
เป็นยังไง ยังบ่ฮู้รสชาติอยู่ เลย เปิดไพ่นี่ดอกนี้เลย
อะไร
เอา
ดูนั้น
ไอ้กินอยู่ที่
ดูน้ำแม่
เฮียกินอยู่ที่
ดูน้ำแม่ ดูน้ำ
เป็นมากินเลย
ได้เป็นรสชาติ
ฮะ
ใส่กะทิเพิ่มเยอะ
แต่แล้วยังบ่ได้ชิมได้เติมค่ะ กินไปยังไงเนี่ยน่ะ บ่บ่ชิมก็บ่ฮู้
น่าจะจิ้มเทียมชุบ
ย่างเด้อตีนไก่เด้อย่างปลาหมึก จ้า คุณสาวเอื้อย
ใจ
มันจะกินไหม กินกิน
ไม่ละสี่ห้าบาท สี่พัน ไปเจ้าขายในตลาด เฮ้ย พอดีบ่ บูรสชาติ ตามกับบูเรื่องฮู้เล่าวันผัวก็ได้ ไปคนตายคืน โอ้ยเกิน เอ้ย
เออกินได้
มาจากทางไหน เปิด ทางนี้ก็บึบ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 เลย อืม ปลาหมึกก็ละอย่าง ไก่ข่านก็ลายไปจัง อืมสุก
โอ้ยตายไปเนาะ พี่น้องเอ้ยเก็บบรรยากาศไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวถ้าเบิ่งตอนกินเด้อพี่น้องคลิปหน้าขอบคุณกำลังใจนะคะ
จะได้กินกี่โมงคะ
ไม่รู้เหมือนกัน
แปดโมง
ขอบคุณคุณป้ามากๆเด้อค่าเลี้ยง เลี้ยงอิหยังต้องรอเบิ่งตอนกินเนาะพี่น้อง <chuckles>